จตุพรเดอะซีรีส์ จะงดไปเพราะว่าคือพอไม่มีคนถ้าไม่มีคนออกมา
คือเขาเรียกว่า ขาดวัตถุดิบอ่ะ
คือถ้าไม่มีคนออกมาตอบโต้หรือว่าเอาเรื่องมาอะไรเขาเนี่ยเขาก็จะคงไม่ออกมานะ
ไปแย่ นะ
นะคะแต่ทีนี้อย่างไรก็ตามหลังจากที่จตุพรเดอะซีรีส์ออกมาหลายตอนก็มีคนเสื้อแดงบางกลุ่มเหมือนกันที่ก็ไปโจมตีคุณจตุพรนะคะแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยมีความน่าสนใจเพราะว่ามีโฆษกของนปช.คือคุณธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์แล้วก็คุณศักดิ์ระพีพรหมชาติหรือว่าพราหมณ์เสื้อแดง
นี่หลายคนรู้จักกันดีถ้าติดตามข่าวนะ
ไปนั่งคุยกับคุณไทยกรพลสุวรรณค่ะถึงเรื่องเนี่ยกรณีคุณจตุพรออกมาวิพากษ์วิจารณ์แฉลากไส้คุณทักษิณเนี่ยนะคะโดยคุณธนาวุฒิเนี่ยยืนยันว่าที่ออกมาเนี่ยไม่ได้มาเชียร์คุณจตุพรนะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณจตุพรกับคุณทักษิณ ผมว่าคุณจตุพรพูดจริงทุกเรื่องเลย เทพพยดาฟ้าดินเป็นพยานได้ว่าคุณจตุพรและพวกเราไม่ได้รับงานใครมาให้ไปสาบานที่ไหนก็ได้
โอ้นี่ไปอ้างถึงเอาเทวดามารับรองเลยนะ
นะคะแล้วก็บอกว่าดังนั้นการที่พี่น้องคนเสื้อแดงจะต่อต้านนายจตุพรต้องคิดให้ดีว่าเท่ากับคุณต่อต้านประชาธิปไตยด้วยหรือเปล่าเพราะว่าคุณจตุพรก็เป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาตลอดยืนยันว่าคุณจตุพรไม่ได้สกัดแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยค่ะแต่ต้นเหตุเพราะอะไรเพราะคุณทักษิณไปด้อยค่าคุณจตุพรก่อนแล้วเขาก็เลยอดรนทนไม่ไหวก็เลยต้องออกมาเนี่ยนะคะ เขาก็เลยเตือนคนเสื้อแดงบอกว่าดังนั้นก่อนจะเกลียดใครต้องศึกษาข้อเท็จจริงที่มาที่ไปก่อนเช่นนายโด่งอรรถชัยเนี่ยไม่ได้รู้อะไรเลยแต่ออกมาทำไมออกมาเพื่อยกระดับตัวเองหวังลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับดีๆค่ะ
อ๋อสร้างผลงาน
สร้างผลงานออกมาแบบเกาะกระแสซะหน่อยเพราะอยากลงปาร์ตี้ลิสต์แต่ตัวเองเนี่ยเห็นไหมอย่างที่คุณจตุพรบอกว่าตอนคนเสื้อแดงต่อสู้ไปอยู่ไหน
อ๋อ คือที่ธนาวุฒิพูดเนี่ยนะอันนี้มีประเด็นนะคุณนันทิยา
ค่ะ
คือที่บอกออกมาเพื่อที่จะหวังโน่นนี่นั่นนะคือตอนนี้นะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเลยนะ ถ้าใครนะในฝั่งเสื้อแดงหรือแม้แต่พรรคเพื่อไทยเองก็ตามนะเสนอยุทธการ เล่นงานจตุพรแล้วแบบถ้าเข้าตาทักษิณนี่นะเกิดเลยนะแต่ตอนนี้ยังไม่มี
เกิดหรือเดี๋ยวก่อนจะเกิดหรือตาย
เพราะว่า เราก็ไม่รู้ไง หมายถึงเขาอาจจะคิดทักษิณอาจจะหาคนแบบนี้ก็ได้แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่ไปเพิ่ม ประเด็นให้ทักษิณให้จตุพรออกมาด่าทักษิณมากขึ้น
นั่นสิมีแต่ให้หนักหน่วงมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
นะ แล้วจนถึงป่านนี้ย้ำนะจนถึงป่านนี้เนี่ย ข้อกล่าวหาที่จตุพรขุดมาเนี่ยนะเป็นรายวันรายวันยังไม่มีใครในฝั่งเพื่อไทยออกมาบอกเลยว่าไม่จริงเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้
ไม่มีใครกล้าค่ะ
แม้แต่ณัฐวุฒิใสยเกื้อใช่ไหม
ณัฐวุฒิยังไม่กล้าเลย
ยังบอกว่าพี่ตู่พอแล้วเถอะนะได้ระบายความรู้สึกแล้วนะพอแล้วนะให้ผมได้ทำงานต่ออะไรประมาณอย่างนี้หรือทักษิณ
พอแล้วแล้วก็ผ่านไป ค่ะ
นะจริงๆไม่ต้องรอวันอังคารก็ได้ Facebook ก็มีอ่ะก็โพสต์สิพานทองแท้เนี่ยนะปกติโอ๊ยโพสต์
ค่ะ
Facebook ด่าลุงตู่เป็นวิชาการหลักการเหมือนผู้เชี่ยวชาญเรื่องนู่นนี่นั่น วันนี้เงียบหมดเลย
เงียบหมดเลยค่ะเงียบหมดเลยนะคะ
ไม่มาปกป้องพ่อเหรอ
คือพอเงียบเนี่ยแปลว่าอะไรยอมรับใช่ไหม
เออ
ยอมรับใช่ไหมว่าสิ่งที่คุณจตุพรพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงทีนี้มาดูพราหมณ์เสื้อแดงกันบ้างคุณศักดิ์ระพี คุณศักดิ์ระพีบอกว่าที่ผ่านมาผมคิดว่าคุณทักษิณเก่ง
อืม
เพิ่งจะมารู้ไม่กี่วันนี้เองว่าไม่ใช่อย่างที่คิด มีคนถามคุณทักษิณเรื่องคุณจตุพรแกก็พูดเลยว่าอย่าไปสนใจมันเห่าอยู่ตัวสองตัวคำว่าเห่าคำว่าหมาของคุณทักษิณเป็นคนเริ่มก่อนเองทั้งนั้น
อืม
คือคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนเริ่มเองนะคะแล้วก็คุณศักดิ์ระพีเนี่ยแกอ้างแบบนี้ แกบอกว่าคนสนิทของฝั่งของพลเอกประยุทธ์เนี่ย มาเล่าให้ฟัง มาเล่าแบบมาเล่าเมาส์กันนะอ้างว่าคนสนิทของพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นเพื่อนกับตนเล่าให้ฟังว่า ฝั่งของพลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะมีความโชคดีขนาดนี้ที่จะเกิดการสกัดแลนสไลด์ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยกินกล้วยแล้วทิ้งเปลือกเอาไว้ตรงนั้นแล้วลื่นล้มเอง
โอ้โหนี่นะสัมบัติสำนวนเห็นภาพเลย
แล้วบอกว่าเนี่ยดอกที่หนึ่งเลยเนี่ยเขาบอกว่า กว่าจะถึงวันนั้นนะคะถ้าเขาสามารถกินได้5ดอกเขาชนะถล่มทลาย5ดอกที่ว่าคืออะไร5ดอกที่5ดอกที่ว่าของพราหมณ์เสื้อแดงบอกว่าดอกที่1จตุพรทะเลาะกับทักษิณ
อืม
คืออันนี้คือการลากไส้คุณทักษิณออกมาแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ยอันนี้สกัดแลนสไลด์แน่นอนดอกที่2คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติที่พรรคเพื่อไทยอ้างว่ารัฐบาลประยุทธ์ต้องเน่าขอบอกว่าฝั่งประยุทธ์เขาเตรียมไว้หมดแล้วเพราะอภิปรายแบบไม่ลงมติถามช้างสามารถตอบมาได้และเขาก็จะด่าทักษิณเปิดแผลของพรรคเพื่อไทยด้วย
โอ้โหนี่อะไร
คือเขาบอกว่าถ้าอันนี้เนี่ยฝั่งของพลเอกประยุทธ์สามารถจะเอาดอกนี้ได้สำเร็จ
อืม
นะไปสู่ดอกที่3นะคะเพราะเขาบอกว่าในการอภิปรายเนี่ยถ้าหากว่า มีการไปสวนกลับว่าก็นั่นไง ความเสียหายของประเทศทุกวันนี้เพราะรัฐบาลของยุคพวกคุณใช่ไหม
อืม
ตั้งแต่จำนำข้าวเขานับหัวได้เลยเพื่อไทยติดคุกแล้วกี่คนมีรัฐมนตรีรวมด้วยกี่คนและถ้าถามว่ารัฐบาลชุดนี้มีใครติดคุกบ้างไหม ไม่มี
เออนะ
นี่คือการกินดอกที่2กินแบบชนิดที่ว่าเหมือนถูกหวยเลยดังนั้นถ้าเขากินถึง5ดอกได้วันไหนต่อให้10ทักษิณเขาก็ไม่กลัว คืออันนี้เนี่ยที่เขาออกมาพูดเนี่ยเราไม่รู้นะคะว่าเขาเอามาจาก ฝั่งของพลเอกประยุทธ์จริงหรือเปล่า
หรือเขา พูดขึ้นมาเอง
หรือพูดเองเราก็ไม่รู้
<laughs> แล้วก็อ้างว่า เนี่ยผมไปคุยกับคนนั้นคนนี้มาเหมือนกับสสเจ้าพูดอะ
<laughs>
ชาวบ้านเขาคุยกันให้ลืมเลยไม่รู้ชาวบ้านที่ไหนแต่ก็เอาแหละแต่ว่ามันมีประเด็นนะคุณอธิยา
คือมันก็น่าสนใจในการวิเคราะห์เกมการเมืองแบบนี้
เพราะอย่างเงี้ยที่เมื่อกี้คุณอ่านให้ฟังเนี่ยนะถ้าไปบอกว่ารัฐบาลประยุทธ์โกงโน่นโกงนี่เนี่ยเขาบอกไหนอะ
มีใครติดคุกบ้าง
รัฐบาลชุดผม ไม่มีใครติดคุกเลยมีแต่พวกคุณเนี่ยติดคุกอะไรคราวนี้ก็แผลเก่าก็จะถูกดึงมาอีก
คือมันก็จะเป็นโอกาสของทั้งสองฝ่ายนะคะฝั่งของทางพรรคฝ่ายค้านก็มองว่านี่จะเป็นการเปิดแผลครั้งสุดท้ายกับรัฐบาลก่อนที่จะเข้าสู่เลือกตั้งฝั่งรัฐบาลก็บอกว่านี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายของเราเหมือนกันในการที่เราจะได้บอกว่าผลงานของรัฐบาลของเราที่ผ่านมาคืออะไรแล้วก็จะได้ฝากแผลไปให้กับทางพรรคฝ่ายค้านด้วย
นะ แถมอีกฝากแผลไม่พอเอาทิงเจอราดอีกหน่อยนึง
แถมไปให้อีก